กอดแรงไม่ได้ว่ะลืม
ถามหน่อยมีอะไรดีกว่า
ฮะ
มีอะไรดีกว่า
อุ้ยอย่าถามเลย
นี่นมเขาก็ใหญ่กว่านะ
เราไม่
หมายถึงนมเขาใหญ่กว่านี่
พอเนาะเมื่อกี้เนาะ เอา
พอไหมอ่ะ
เขาชอบเลย อุ้ยมีดอกไม้ด้วยอ่ะ เราขอหน่อยนะนิดนึงก็ได้ ฉันชื่อมุสบา อ๋อ โอเคแค่นี้ก็เล่นเนาะ ยังไงอะเราอะ เราทำอะไรกันต่อเนี่ย
ก็ร้องเพลงสิเขาจ้างเรามาร้องเพลงไง
อ๋อ โอเค
แต่ว่า เราจะเล่นไปได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้เราไม่ค่อยแข็งแรงเราอ่อนแอ
เฮ้ยทำไมเป็นไร
เราเขินไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนานไง เฮ้ยนี่พูดจริง
ได้งั้น ก็หักค่าตัวตามเพลงที่ร้องแล้วกัน เฮ้ยนี่เราแฟร์นะเราไม่ได้คิดอะไรจริงๆเว้ยเรื่องเงินเรื่องทองเราแบบตัดไปเลยเราเห็นเพื่อนฝูงสำคัญกว่าแล้วแต่ว่าเงินอ่ะต้องตามที่ร้องเข้าใจเปล่า ถ้าร้องน้อยก็ได้น้อยร้องเยอะได้เยอะเราพูดแค่นี้เราเป็นคนกันเอง
เราไม่ได้ร้องเท่ากันหรอ
ก็บอกว่าเหนื่อยจะไม่ร้องไม่ใช่เหรอเราร้องให้ได้
ไม่เราร้องแต่ว่าเราต้องเล่นมุก
นี่เรามาร้องเพลงเราไม่ได้มาเล่นตลก น้ำเราบอกน้ำกี่ครั้งแล้ว เราไม่ใช่สายตลกเข้าใจไหม
เราเป็นสายอะไรอ่ะ
เราเป็นสายน่ารัก
ไปทำท่าแบ๊วหนึ่งสองสาม
ใครๆก็บอกว่าน่ารัก
เนาะ ก็ดีอ่ะ
เออ จะร้องเพลงอ่ะ
ร้องเพลงเหอะ
อ๋อร้องเพลงนะ
อาย
เพลงเนี้ยที่เราจะร้องต่อไปอ่ะ
อ่าฮะ
เป็นเพลงที่ดังมาก
จริงดิ แล้วถ้าเปิดลำโพงดังๆก็ดังบางกว่าเดิมอีกปะ คือแบบเนี้ยคือเราติดแฟนคลับเรามา
เฮ้ยเรื่องเนี้ยอย่าไปโทษเขาดิ
ทำไมอ่ะ
เนาะ ล้อเล่นล้อเล่นเอามาฟังเพลงต่อดีกว่า